สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะให้ดูเจ้าตัวนี้นะครับ SUOER รุ่น 3,000 วัตต์ 24 โวลต์นะครับตัวนี้เครื่องช็อตมานะครับ IGBT ช็อตตายเรียบเลยนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับรุ่นนี้เจ้าตัวนี้ต้องเปลี่ยนบอร์ดนะครับ ผมใส่ บอร์ด EGS 002 เข้าไปนะครับแทนบอร์ดเดิมตัวนี้ก็คือบอร์ดเดิมนะครับเครื่องยี่ห้อนี้นะครับ SUOER นะส่วนมากแล้วถ้า IGBT ช็อตหนักๆบอร์ด control จะเสียนะครับนะตัว CPU มันเสียนี่ตัวนี้ นะครับซึ่ง CPU มันไม่ใช่ตัวเดียวกันกับที่ใช้บน บอร์ด EGS 002 เพราะฉะนั้นมันเปลี่ยน CPU ไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนยกบอร์ดนะครับปกตินะครับผมก็เปลี่ยนไปหลายตัวแล้วแหละนะครับเปลี่ยนยกบอร์ดไปหลายตัวเลยนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่พักหลังนะครับไม่รู้ว่าเป็นที่บอร์ดหรือว่ายังไงนะเจอ2เครื่องเจอ2เคสแล้วเคสนี้เป็นเคสที่2ที่เจอปัญหานะครับเคสก่อนหน้านี้ก็ปัญหาเดียวกันนะครับแก้ไม่จบด้วยนะครับต้องคืนเครื่องลูกค้าเพราะลูกค้าค่อนข้างที่จะรีบก็เลยคืนเครื่องไปก่อนนะครับก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายกับลูกค้านะครับงานเราถ้าซ่อมไม่ผ่านซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่เสร็จ ไม่คิดตังค์นะครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายก่อนนะครับหลายคนถามมาว่าส่งงานมาซ่อมต้องมีมัดจำไหมต้องจ่ายค่าซ่อมก่อนไหมไม่ต้องนะครับ ก็ซ่อมเสร็จเครื่องใช้งานได้ถึงจะเรียกเก็บตังค์นะครับแล้วถ้าซ่อมไม่ได้ก็อาจจะ มีแค่ค่าส่งคืนนะครับแต่ถ้าซ่อมไปแล้วนะครับลูกค้า แจ้งประเมินงบไปแล้วซ่อมไปแล้วตรวจเช็คเสร็จแจ้งประเมินงบถ้าลูกค้าไม่ซ่อม ถ้าลูกค้าบอกว่างบไม่ไหวหรือว่าไม่ซ่อมอันนั้นมีค่าใช้จ่ายในการตรวจเช็คอาการการตรวจซ่อมอันนั้นมีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ถ้าไม่ได้ซ่อมเลยหรือซ่อมไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมีแค่ค่าส่งกลับนะครับโอเคเรามาพูดถึงอาการเครื่องเจ้าตัวนี้กันปัญหาที่เจอก็คือระบบ feedback มันมีปัญหานะครับผมใช้บอร์ด EGS 002 นะครับเดี๋ยวเอาให้ดู บอร์ด EGS เป็นยังไงนะ อย่างนี้ นะครับบอร์ดตัวนี้นะ นี่นะครับบอร์ดใหม่เพียบเลยตรงนี้ นี่ผมใส่บอร์ดตัวนี้นะครับทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่นะครับเป็นบอร์ดยอดฮิต นะครับสายงาน Inverter pure sine wave นะครับ ปรากฏว่ามันมีปัญหา feedback คุมไม่ได้นะครับโวลต์ไหลนะครับ เปิดเครื่องปุ๊บนะครับผมเซตเครื่องประกอบเครื่องเสร็จนะครับตั้งโวลต์ไว้ที่230ประกอบเครื่องเสร็จยกลงซ่อมเครื่องอื่นต่อปรากฏว่าวันที่จะมา test เครื่องส่งลูกค้านะครับเปิดเครื่อง โวลต์ output ไหลไปจนถึง 250 260 โวลต์คุมไม่ได้นะครับเปิดเครื่องแรกๆก็230แล้วมันก็จะเริ่มไหลขึ้นไหลขึ้นไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับคุมโวลต์ไม่อยู่นะแก้ไขระบบ feedback นะครับโวลต์ feedback เปลี่ยน R เปลี่ยน VR นะครับเปลี่ยน C เปลี่ยน capa ระบบ feedback เรียกได้ว่าแก้ไขทุกจุดแล้ว นะครับมันเอาไม่อยู่นะครับมันคุมโวลต์ไม่ได้นะผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นที่อะไรนะครับใครเคยเจออาการนี้ช่างคนไหนเคยเจอช่วยแนะนำผมด้วยนะผมก็เริ่มจะ จนปัญญาก็ว่าได้นะครับทางตันมาถึงทางตันเครื่องที่2ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกคืนเครื่องลูกค้าไปแล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องที่2ที่กำลังแก้อยู่ถ้าแก้ไม่ได้ <laughs> ก็จบกันเหมือนกันเครื่องนี้นะครับแต่มันก็มีวิธีแก้อยู่ที่จบแน่ๆนะครับก็คือเอา220มาผ่านหม้อแปลง feedback ตัวเล็กๆนะครับแล้วก็เอา output ของหม้อแปลงย้อนเข้าระบบ feedback อันนั้นทำได้นะครับนะถ้าผมแก้ระบบเดิมมันไม่ได้ผมก็จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเอาหม้อแปลง feedback มาเสริมนะครับอันนั้นได้ชัวร์ๆโวลต์นิ่งด้วย นะครับแต่ตอนนี้ระบบเดิมนะครับผมก็งงอยู่ถ้าโดยปกติแล้วถ้าเครื่อง ไม่มีปัญหาจริงๆผมจะไม่แก้ไขอะไรทั้งนั้นจะใส่อะไหล่เบอร์เดิม นะครับอะไหล่ทุกชิ้นจะพยายามใส่เบอร์เดิมนะครับแล้วก็บอร์ด control ถ้าไม่เสียถึง CPU ผมจะไม่เปลี่ยนโดยเด็ดขาดผมจะซ่อมจนถึงที่สุดแต่ในกรณีนี้มันเสียถึง CPU ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนบอร์ดนะครับทีนี้พอเปลี่ยนบอร์ดมาแล้วดันมีปัญหานะครับก็ต้องไปไล่แก้ระบบ feedback นะครับแก้ระบบเดิมเปลี่ยนแค่อุปกรณ์นะครับเปลี่ยนค่าอุปกรณ์เปลี่ยนแล้วก็ยังไม่ได้ ถ้ามันยังไม่ได้ก็ต้องแก้ไขระบบก็คือใส่หม้อแปลง feedback เข้าไปนะครับนะหม้อแปลง feedback เหมือนอยู่ในตระกูลบอร์ดจีนนะครับนะเดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมไม่ตัดคลิปนะยังไงขออภัยด้วยนะครับผมขี้เกียจมานั่งตัดคลิป นะหม้อแปลง feedback ก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหม นะครับ output ออกจากหม้อแปลงก็จะย้อนมาเข้าบอร์ดนะครับก็ผ่านหม้อแปลงตัวนี้เข้า220 output มันจะเป็น12โวลต์12โวลต์ตัวนี้นะครับก็เอาย้อนไปเข้า feedback ของบอร์ด EGS นะครับนะมันจะเป็นระบบหม้อแปลงมันจะเสถียรกว่านะครับ แต่ใน Inverter ขออภัยนะครับแต่ใน Inverter ทั่วไปเขาไม่ได้ใส่เป็นหม้อแปลงมาเขาใช้ระบบผ่าน R ผ่าน C นะครับ output นะครับผ่าน R นะครับกรองด้วย C แล้วก็เข้า feedback เลยนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับมันก็เลยมีปัญหาเจ้าบอร์ดเดิมมันนะครับมันไม่มีปัญหานะแต่พอใส่ EGS เข้าไปนะครับอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ผมเปลี่ยนไปเป็น100เครื่องแล้วก็ไม่มีปัญหาแต่ล็อตหลังๆนะครับผมไม่เข้าใจว่าไอ้บอร์ดตัวเนี้ยนะมันมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าเขาลดเกรดอะไรมาไหมชุดนี้นะครับผมมีปัญหา2เครื่องแล้วนะครับก่อนหน้านี้เปลี่ยนมาเป็น 10-20 เครื่องก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ตอนนี้เจอ2เคสแล้วงงเลยนะครับสัญญาณ feedback มีปัญหานะครับ ไม่แน่ใจนะครับบอร์ดเป็นบางตัวหรือเปล่านะครับผมเปลี่ยนมาแล้วตัวที่2นะตัวที่ใส่อยู่เป็นตัวที่2ตัวแรกคือตัวนี้ก็ไม่ผ่านมีปัญหา feedback ก็เปลี่ยนบอร์ดปรากฏว่าใช้ได้พอใช้ได้เปิดไว้สักพักโวลต์ก็เริ่มไหลขึ้นนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูตอนนี้นะ ว่ามันจะขึ้นมาที่เท่าไหร่ เห็นไหม ขึ้นไปถึง277เห็นไหมแล้วก็ตัดไปเนื่องจากว่าโวลต์มันสูงนะครับ โวลต์ output ขึ้นไปจนถึง277โวลต์นะครับ ปรับลงยังไงก็เอาไม่อยู่เดี๋ยวผมจะลองหมุน VR ปรับมาสุดเลย นี่คือโวลต์ต่ำสุดนะครับดูซิว่า จะมีผลเปลี่ยนแปลงอะไรไหม เปิดแล้วนะ ตอนนี้ล็อกอยู่นะ220 232นะครับเดี๋ยวดูนะสักพักมันจะเริ่มไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับ VR ก็เปลี่ยนแล้วอะไรก็เปลี่ยนแล้วนะครับ จนรู้ว่าเป็นปัญหาจริงๆเพราะว่าเจอมาหลายเครื่องแล้วนะครับนี่เห็นไหม เจอมา2เครื่องเคสนี้นี่ขึ้นไปแล้วงงเลย เห็นไหม จากเดิมมันอยู่220กว่าๆนะครับอยู่ดีๆโวลต์เริ่มไหลขึ้นไหลขึ้นไหลขึ้นแล้วก็ดีดขึ้นไปทีเดียว277โวลต์ นะครับ งงเลยนะครับใครที่เจอปัญหานี้แล้วแก้ยังไงนะครับช่วยบอกผมหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้จนปัญญาแล้วถ้าแก้จุดนี้ไม่ได้อย่างที่บอกก็ต้องเอาหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงขนาดเล็กนะครับมาทำเป็น feedback นะครับดึงไฟจากจุด output นะครับผ่านหม้อแปลงแล้วก็ไปเข้า feedback ของบอร์ดนะครับ มันก็จำเป็นต้องดัดแปลงแล้วแหละนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำนะครับสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดมันก็จะสูญเปล่าไม่ได้ตังค์อีกนะครับเพราะว่าผมทำมาถ้าเครื่องใช้ไม่ได้ผมก็ไม่สามารถที่จะเรียกเก็บตังค์จากลูกค้าได้นะครับผมก็ต้องทำให้เครื่องมันใช้งานได้ก่อน นะครับ ก็ทำทุกวิถีทางให้มันใช้งานได้แบบเต็มรูปแบบแบบสมบูรณ์แบบนะครับ feedback จะต้องคุมได้โวลต์ output จะต้องคุมได้นะเครื่องโดยปกติเราก็ต้องทำให้มันได้อย่างนั้นนะครับไม่งั้นก็ส่งงานลูกค้าไม่ได้ นะครับ ผมไม่รู้นะบอร์ดตัวนี้มีขายไหมถ้าช่างคนไหนที่สั่งบอร์ดตัวนี้ได้นะครับของ SUOER นะ ช่างคนไหนสั่งบอร์ดตัวนี้ได้ชี้แหล่งผมหน่อยนะครับผมพยายามหาแล้วติดต่อไปทางผู้นำเข้าหลายๆคนเขาหาบอร์ดตัวนี้ให้ไม่ได้แต่ของ TBE รู้สึกจะหาได้นะ TBE แต่บอร์ดตัวนี้หาไม่ได้นะครับเครื่อง TBE ใช้บอร์ด EGS แทนไม่มีปัญหาไม่ได้เกิดปัญหาแบบนี้แต่เครื่อง SUOER เจอเครื่องที่2แล้ว ก็งงเหมือนกันเครื่องอื่นๆ SUOER ทำมาเป็น 10 20 30 เครื่องอย่างที่บอกไปแล้ว ก็ใช้บอร์ด EGS 002 คุมเหมือนกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เครื่องนี้เป็น SUOER 3,000 วัตต์ 24 โวลต์เจอเป็นเครื่องที่2แล้วที่เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมานะครับ SUOER นะ CPU เสียบ่อยมากนะครับ เวลา MOSFET ช็อตเนี่ย เกือบจะทุกเคสนะครับเวลา IGBT ช็อตนะขออภัยนะครับเวลา IGBT output ช็อตลามถึง CPU เกือบจะทุกเคสเลย นะครับไม่รู้ยังไงนะครับแต่ก็ยังเชียร์อยู่นะครับ SUOER TBE เป็นยี่ห้อที่ หลายๆคนเวลาโทรมาถามผมว่าแนะนำยี่ห้อไหนผมก็จะแนะนำเป็น TBE กับ SUOER นี่แหละนะครับถ้าเป็นเครื่องออฟกิตนะเป็น TBE กับ SUOER ผมก็จะแนะนำนะครับก็ถือว่ารุ่นเป็นรุ่นที่ติดตลาดบ้านเราเป็นรุ่นยอดนิยมเป็นยี่ห้อ2ค่าย2ค่าย2ยี่ห้อที่นิยมในบ้านเราอะไหล่หาได้ซ่อมง่ายนะครับไม่ตุกติกนะครับไม่จุกจิกนะครับเครื่องจีน มีอีกตัวหนึ่งที่ผมกำลังจะเลิกซ่อมไปแล้วอ่ะไหนๆก็อัดคลิปแล้วให้ดูกันเลยแล้วกัน นะครับ ให้ดูกันเลยแล้วกัน นะนอกเรื่องนิดนึงนะครับ ไอตัวนั้นจบไปแล้วแหละนะครับแต่ตอนนี้กำลังจะแบนอีกตัวหนึ่งที่ไม่รับซ่อม นั่นก็คือตัวนี้ ไอ้อุ้ยงานตัวนี้นี่ ยี่ห้อนี้นะครับ ลักษณะตัวใหญ่ๆแบบนี้มีทั้ง4,000 5,000 6,000 4,000 5,000 8,000 วัตต์นะครับ นะ เครื่องลักษณะแบบนี้นะเคสใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ลูกพี่น่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องเดียวกันกับตระกูล DA นะครับแต่พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับทำตลาดใหม่ตัวนี้ตอนแรกผมก็รับทำอยู่นะครับหลังๆมานะครับปัญหาก็เริ่มเยอะ ที่สำคัญหรือยากมากๆเครื่องรุ่นนี้นะครับบอร์ดบนบอร์ดล่างนะครับเขาใส่มาแล้วตอนรื้อซ่อมมันรื้อยากนะครับ ผมก็เมื่อวานซ่อมรุ่น 5,000 วัตต์นะครับหรือจนหงุดหงิดนะครับ ก็ส่งคืนลูกค้าไปนะครับซ่อมไม่จบ นะครับเดี๋ยวจะรุ่นนี้กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะรับดีไหมหรืออาจจะรับเป็นบางอาการนะครับถ้าไม่หนักก็อาจจะรับแต่ถ้าหนักๆก็อาจจะปล่อยให้ช่างท่านอื่นเขาทำไปผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับรู้สึกว่าจะซ่อมยากไปหน่อยไอ้ซ่อมยากไม่เท่าไหร่นะครับซ่อมนี้ไม่ค่อยจะยากเท่าไหร่แต่รื้อยากมากนะครับรื้อยากมากและเครื่อง มันถ้าพวกไฮบริดนะครับรื้อยากมันก็ยังสมเหตุสมผลสมกับราคาซ่อมหรือสมกับราคาตัวเครื่องนะครับเครื่องมันหมื่นอัพหมื่นปลายหรือ 2-3 หมื่นมันก็ยังโอเคนะครับ แต่เครื่องตัวนี้ มันหลัก พันไม่กี่พันบาทแล้วทีนี้รื้อยากมากๆแล้วซ่อมแค่บางทีไม่ถึงพันหรือบางทีซ่อม1,000 1,200อย่างเงี้ย มันไม่ค่อยจะคุ้มนะครับเสียเวลาหรือยากกว่าไฮบริดซะอีกนะครับเครื่องรุ่นนี้นะสำหรับผมนะ ส่วนช่างท่านอื่นนะครับอาจจะเป็นหมูสำหรับเขาหรืออาจจะซ่อมง่ายสำหรับเขาอันนี้ไม่แน่ใจนะครับนะใครที่จะส่งเครื่องรุ่นนี้มาซ่อมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรับเป็นบางกรณีนะครับนะยังไงขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะผมก็นะต้องทำมาหากินนะครับอันไหนที่มันเกินกำลังหรืออันไหนที่เรามองแล้วมันไม่คุ้ม เราก็ต้องนะเราก็ต้องขอผ่านนะครับอย่างเช่นยี่ห้อ DA 3000 นะครับลูกค้าติดต่อมาเยอะนะครับแต่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้รับทำอ้าวอยู่ไหนวะ
ลองเอาขนมไปด้วย
มีเครื่อง DA อยู่ตัวหนึ่งนะครับลูกค้าแอบส่งมาโดยไม่บอกเราก่อนทั้งที่ผมไม่ได้รับแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่างเครื่อง DA หายไปไหน เครื่อง DA 3000 ของพี่บอยอยู่ไหน เครื่องสีดำอ่ะ
สีดำ อ่า
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ มันไม่ใช่ DA หรอกแต่มันตระกูลเดียวกันลูกพี่ลูกน้องกันนะครับเครื่องรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ค่ายนี้ที่จริงผมไม่ได้รับทำแล้วนะครับ แต่ก็ <laughs> แอบส่งมาก็เดี๋ยวถ้าอาการไม่หนักผมก็จะทำให้นะครับนะบางเคสขออนุญาตรับเป็นบางเคสแล้วกันนะครับ คนใช้เยอะนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้มีงบหนาอะไรมากมายยี่ห้อจีนคนใช้เยอะแต่เสียมานะครับเสียมามันซ่อมยากแล้วก็อะไหล่มันแปลกแหวกแนวผิดจาก ตัวอื่นไปพอสมควรอะไหล่หาได้นะครับอะไหล่หาได้มีขายในเว็บ Shopee Lazada ผมเห็นมีคนนำอะไหล่มาขายด้วยนะครับแต่ขออนุญาตแล้วกันนะครับผมไม่ได้รับทำแล้วนะยี่ห้อนี้นะครับใครที่มียี่ห้อนี้เสียก็ ขออนุญาตผ่านแล้วกันนะครับนะขออนุญาตผ่านแล้วกัน เพราะว่ามัน ไม่โอเคสำหรับผมสักเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ได้ไปโจมตีแบรนด์เขานะผมแค่จะบอกว่าผมไม่ได้รับซ่อมนะครับส่วนดีไม่ดีหรือวัดยังไงอันนั้นไปสืบกันเอาเองไปถามกันเอาเองไปลองใช้กันเอาเองแต่ผมแค่มาบอกว่าผมไม่ได้รับซ่อมนะครับมันไม่ค่อยคุ้มสำหรับผมนะครับนะสำหรับตัวผมเองนะครับความส่วนตัวของผมเพราะฉะนั้นช่างท่านอื่นก็มีคนรับซ่อมเพราะฉะนั้นก็มันเครื่องเขาก็ใช้งานได้เพราะฉะนั้นก็ส่งกับคนที่เขารับซ่อมดีกว่านะผมไม่ได้รับซ่อมแต่ถ้าอยากให้ช่วยจริงๆอย่างอาการเล็กๆน้อยๆอย่างพัดลมไม่ทำงานหรือสวิตช์เสียอะไรอย่างนี้ก็ส่งมาช่วยให้ช่วยแก้ไขได้นะครับอาการอย่างนั้นแก้ไขได้แต่ถ้าช็อตหนักระเบิดมาเลยขออนุญาตไม่รับทำนะครับตัวนี้นะส่วนบอร์ดจีนอะไรพวกนี้รับทำปกติทั่วไปเครื่องหม้อแปลงเครื่อง off-grid hybrid หรือกล่องปั๊มน้ำตัวนี้แฮนดูโล นะครับนี่พวกนี้ก็รับทำนะครับ โอเค นะครับคลิปนี้ก็นอกเรื่องมาไกลนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับหวังว่า จะมีคนรับชมคลิปนี้จนจบนะครับสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ